มีกรมธรรม์ในแอป เอ เอ Plus อยู่ทั้งหมด แปด เล่ม แต่ทำไมถึงมีเป็นเล่มจริงๆ แบบเนี้ยที่จับต้องได้เนี่ยแค่ สอง เล่ม สวัสดีค่ะ เมย์ทนายความและที่ปรึกษาการเงินที่อยากเห็นคนไทยวางแผนเป็นรู้ทันความเสี่ยง และไม่ตกเป็นเหยื่อทางการเงินค่ะ ทุกคนคะสารภาพมาตรงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเปิดกรมธรรม์กันเลยใช่ไหมไม่เป็นไร วันนี้เมย์จะเปิดให้ดูค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ ที่เราจะรับกรมธรรม์เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ารับเป็นเล่มแบบนี้ แล้วก็เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นลูกค้า Privilege เอ เอ เนี่ยเมย์ก็แนะนำให้รับเป็นเล่มเนาะเพราะมันสวย หรือว่าใครที่แบบว่าเพิ่งซื้อเล่มแรกเนี่ยจริงๆก็รับเป็นเล่มก็ดีนะคะ จะได้มีอะไรแบบจับต้องถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก็ได้นะ แต่สำหรับใครที่มีเยอะแล้วแล้วก็ไม่อยากเก็บเป็นเล่มนะคะ เมย์จะมาบอกข้อดีของการรับกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ระบุไว้ในสัญญาค่ะ เมย์จะให้ดูตัวอย่างจากกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เมย์ทำไว้นะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของบันทึกสลักหลังเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานประกอบการเรียกร้องสินไหมค่ะ ซึ่งในข้อที่สองเนี่ยเขาจะมีการระบุในเรื่องของเอกสารหลักฐานประกอบการเรียกร้องไว้ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาไล่ดูนะคะ ในทุกๆข้อค่ะที่มันออกเป็นที่แบ่งเป็นข้อย่อยเนี่ยมันจะมีอนุกอไก่ ภาษาทั่วไปเขาต้องเรียกว่าวงเล็บกอไก่เนาะ อ่ะ วงเล็บกอไก่เนี่ยเขาก็จะบอกว่ากรมธรรม์ประกันภัย เว้นแต่บริษัทได้ออกกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่ผู้ผู้เอาประกันภัยโดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เนี่ยไม่ต้องส่งคืนกรมธรรม์ประกันให้กับบริษัทค่ะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องเรียกร้องสินไหมในส่วนของสินไหมมรณกรรมเนี่ย การที่รับกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มันก็จะเกิดความสะดวกมากกว่าแหละ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งหากรมธรรม์ตัวจริงเนาะว่าเอ้ยตอนนี้อยู่ที่ไหน โดยส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าเก็บรักษาของดีอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้เป็นเล่มนะคะ มามาดูเนี่ย ซึ่งแบบมันก็อ่านง่ายกว่าจริงๆอะค่ะ การจะรับกรมธรรม์เป็นเล่มมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบทำให้ลำบากมากขึ้นอะไรนะ และเพื่อไม่ให้พลาดความรู้เกี่ยวกับการเงินประกันกฎหมายนะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม Money in Law กันไว้ด้วยค่ะ